สวัสดีค่ะ มาดูดวงรายวันอีกนะคะ เริ่มต้นไทยของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นขอบคุณค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ หนึ่งดาบ ราชาหนึ่งดาบหนึ่งเรือสี นะ เป็นคนที่เข้มแข็งตอนนี้ใจบุญชะตาชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่ร่ำรวยมีความสุข เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เป็นคนอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้การเงินของคุณดีอุดมสมบูรณ์ วันนี้คุณเป็นคนที่มีอำนาจนะ คนเกิดวันอาทิตย์แล้วคุณก็มุ่งมั่นนะ คุณทำเหมือนเป็นนักบุญที่เห็นเนี่ย วันนี้คุณเป็นนักบุญก็คือฤาษีผู้ทรงศีลเป็นนักบุญนะ เป็นนักบุญเพื่อ คุณทำสิ่งที่คุณเป็นนักบุญเนี่ย วันนี้มันเป็นสองเหยือกสองนี้นะคะ เป็นสองถ้าคุณไฟคุณเป็นสร้างบุญด้วยสิ่งที่ บริสุทธิ์ไม่ได้หวังนะ คุณเป็นถือโทสีทองเนี่ย คุณก็จะมีความสำเร็จความร่ำรวย แต่ถ้ามันมีสองตัวที่ให้เลือกสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันสีเงินหรือสีตะกั่วสีที่หม่นเนี่ยนะ ความสำเร็จคือเปรียบเทียบว่าถ้าคุณทำบุญแล้วโดยไม่หวังอะไรหวังบุญนี้เผื่อแผ่ไป ให้ อะไรนะญาติ หรือว่าทำบุญเพื่อโปรดสัตว์หรือทำบุญเพื่อแผ่ส่วนกุศลให้ติดคนที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรด้วยใจบริสุทธิ์นะความสำเร็จคุณจะมีคุณจะได้นั่งเป็นคุณนายเลยนะเพราะได้เรือสีเนี่ยผู้ทรงศีลที่สองมีสองส่วนขึ้นมาให้คุณคิดนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์คุณฝ่าฟันไปได้วันนี้คุณเหมือนคนมียิ่งใหญ่มีอำนาจแต่บุญที่คุณทำนะคะบุญที่คุณทำคุณเหมือนคนทำอะไรด้วยใจศรัทธาด้วยใจมั่นคงผลบุญจะตอบให้คุณมีชีวิตที่ดีๆเป็นเนี่ยผู้หญิงที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย สุขสบายมีถ้วยมีดอก ดอกทานตะวันมีแต่ทั้งมังกุฎทั้งเนี่ยต้นข้าวแต่งชุดที่สวยสีแดงนี่คือสีที่คุณมีสดใสอะไรเงี้ยมีแต่สิ่งดีๆให้คุณอุดมสมบูรณ์ที่คุณนั่งอยู่นี้นะถ้าจะผล กุศลที่คุณทำบุญเพราะฉะนั้นคุณดูไพ่วันนี้แล้วคุณก็เหมือนว่าถ้าคุณทำบุญคุณต้องว่าถ้าบุญที่คุณทำนี่คุณไม่มุ่งหวังว่าทำไปแล้วคุณจะได้อย่างนั้นอย่างนี้คุณนึกว่าคุณต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรที่ดีๆเพราะเรือสีนี่เขาบอกว่าบุญเนี่ย ตัวคุณน่ะตอนนี้ชะตาพลังงานมีอำนาจแต่ว่ายังมีเหมือนว่าราศีเรือสีมาบอกว่าคุณต้องศรัทธาคุณต้องมุ่งมั่นไม่หวังอะไรคือว่าชดใช้ทำบุญเพื่อชดใช้อะไรเงี้ยสิ่งดีๆก็จะเกิดกับคุณนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานดีการเงิน การเงินไม่ดีมากแต่พอใช้ได้จะทำงานทำเงินคุณมีอำนาจวันนี้มีความสำเร็จมีความปลอดภัยไม่มีอันตรายนะคะมีความสุขไม่ว่าจะท่องเที่ยวที่ไหนหรืออะไรคุณมีความสุขวันนี้เรื่องงานเรื่องจะอะไรอย่างนี้คนขอความช่วยเหลือถ้าคุณมีให้มีให้แต่คุณถ้าการทำบุญคุณต้องมีจิตศรัทธาช่วยให้ขอทานคุณต้องให้ด้วยการเมตตาคุณจะได้ผลที่ตอบแทนที่ดีๆเพราะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ หญิงชายใดมีเสน่ห์ จะมุ่งมั่นจะเที่ยวหรือว่าจะมีข่าวข่าวจากแดนไกลนะคะ จากแดนไกลแต่ระวังเรื่องระวังราวเจ็ดดาบเนี่ยจะมีการแย่งชิงการลักเขาจะเข้าของจะเสียหายนะคนเกิดวันจันทร์นะคุณมีความสุขกับชีวิตคุณความสุขด้วยแบ่งปันคู่ครองในครอบครัวอยู่กันอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อนในที่ทำงานก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีทำงานก็เพื่อนร่วมงานที่ดีแต่ให้คุณระวังของหายระวังการหลอกลวงหรือว่าคนลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมีเรื่องมีราวถึงโรงถึงศาลหรือถึงตำรวจอะไรแล้วแต่ให้คน คุณระวังคุณเป็นอย่าหลงอำนาจคุณเป็นคนมีอำนาจคุณเหมือนว่าคุณมีอำนาจ ดีอะไรดีมีการ คือว่า มองไปข้างหน้าไม่มองใครเหมือนว่าให้คุณระวังเลยทุกอย่างเนี่ยอีตัวนี้ให้ระวังหมายถึงว่าบางทีขับรถไปเกิดไปใจลอย ไปเฉี่ยวไปชนอะไรของก็เสียหายจะมันแบบจะเกิดเรื่องอ่ะไม่เกี่ยวกับลักขโมยอะไรดวงชะตางี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรก็ต้องทำให้รอบคอบแต่ในครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะคนคิดจะเดินทางต่างประเทศก็ มีสิทธิ์นะคะคนที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศหรือจะได้รับการติดต่อมาเนื้ออะไรสิ่งที่จะทำเนี่ย มีความสำเร็จทำงานเจรจาการเจรจาเรื่องงานเรื่องตกลงเซ็นสัญญาอะไรแล้วแต่ ดี มีความสำเร็จให้คือว่าชนถ้วยนะคะความสุขมีการแบ่งปันคุณเป็นคนมีเสน่ห์เจอไปที่ไหนก็จะเจอคนนั่นแต่คุณมีอุปสรรคอยู่แค่7ดาบ มันจะมีปัญหาบางทีอาจจะต้องทะเลาะกับคู่ครองหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นแค่ทะเลาะกันกับคู่ครองแค่วันนี้วันเดียวดีฝ่าของหายดีฝ่ามีเรื่องอย่างอื่นนะคะวันนี้คนเกิดวันจันทร์ขอให้ใจเย็นๆนะความสุขก็มีให้ความมีอำนาจก็มีให้ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องสังคมในที่ทำงานอะไรมีให้หมดแต่บางครั้งเราเป็นคนใจร้อนนะคะคนเจ้าตัวของคนเกิดวันจันทร์เป็นคน ทั้งที่จะคนเกิดวันจันทร์ต้องใจเย็นแต่กลายเป็นคนใจร้อนขึ้นมาจำเพาะวันนี้นะคะ ถ้าให้ดีคุณก็ต้องไปดูที่ราศีเกิดหรือราศีปีของคุณว่า ทำไมชะตาคุณเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยอีนี้ดูได้แค่วันเดียวนะคะสำหรับวันนี้ที่สิ่งที่ให้จะป้องกันเฉพาะวันนี้นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ น้ำล้นถ้วยเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยมาเหมือนว่า ความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีคุณจะทำอะไรคุณต้องคิดนะเพราะว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์น้ำล้นถ้วยหมายถึงคุณสามารถจะช่วยเหลือใครได้อะไรได้นะคะคุณอย่าสำเริใช้ชีวิตตอนนี้ไม่คิดอะไรมากเป็นคนไม่คิดอะไรมาก The Fool The Fool คือว่าคุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปวันๆหนึ่งไม่คิดอะไรมาก ถึงจะมีเงินไม่มากแต่คุณก็มีความสุขในครอบครัวมีความสุขกับคือว่าความสุขนี่น้ำหนึ่งเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยคุณมีความสุขน้ำล้นถ้วยคุณไม่ได้ล้มถ้วยหมายถึงคุณก็มีความสุขคุณมีการแบ่งปันความสุขให้ครอบครัวเหมือนว่าใจคุณเย็นขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารเนี่ย สิ่งที่คุณเคยหายเคยสูญเสียเคยเสียอะไรมาเนี่ย ก็มันก็ผ่านไปแต่ว่าสิ่ง บางก็ข้อควรระวังของคนเกิดวันอังคารระวังของหายระวังอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีข้อควรจำเพาะวันนี้นะคะจำเพาะวันนี้หรือว่าสิ่งที่คุณของที่คุณเคยสูญเสีย คุณจะได้คืนมาเงินที่คุณเคยให้เขายืมไปแล้วเขาไม่คัดไม่คืนคุณก็จะได้คืนมานะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ การเงินคุณสี่เหรียญเงินพอใช้เงินหมุนเวียน หมุนเวียนได้เงินสี่เหรียญเนี่ยคุณเหมือนว่าเป็นคนรวยเนี่ยใส่เสื้อผ้าก็มีแต่เหรียญ ดูที่ว่าคุณจะเก็บเงินเนี่ยกลายเป็นคุณไม่เคยได้เก็บเงินได้คุณก็เก็บเงินได้เพราะว่าคุณต้องมีใจเมตตาคุณจะทำอะไรตอนนี้ไม่ว่า มันคุณมีเทพประจำตัวหนึ่งหรือว่าเจ้าที่นะเจ้าที่เจ้าของที่ที่คุณอยู่คุณบูชานะคุณจะมีเงินทองเหลือใช้ตอนนี้แค่หมุนแต่คุณยังไม่คิดเหมือนคนเมื่อคนเกิดวันพุธเหมือนตอนนี้เหมือนเด็กหมุนเงินนะเล่นเงินไม่ได้คิดการไกลไม่ได้คิดถึงวันจะเก็บจะเกี่ยวจะนั่นแต่คุณก็ยังมีเงินให้เหลือเก็บได้หลายวันธรรมดาคุณใช้วันต่อวันทำมาหากินวันต่อวันมีเงินไปนั่นแต่ตอนนี้หรือว่าธรรมดาคุณไม่เคยคิดอดออมมีก็ใช้ไป และอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คุณเป็นวันที่เริ่มมีเงินเริ่มคิดเริ่มอดออมคุณจะมีโชคมีลาภนะคนเกิดวันพุธคุณไหว้เจ้าที่ให้ดีเนี่ย ข้างหลังคุณเนี่ยก็มีเหรียญนะ ข้างหลังคุณเนี่ยต้นไม้เนี่ยมีแต่เงินแต่ทองนะมีต้นไม้เนี่ยมีแต่เงินแต่ทองคุณทำให้ดีคุณจะได้เหมือนว่าต้นไม้เนี่ยถึงจะเป็นตัวต้นไม้เนี่ยแต่มีเป็นพลังเนี่ยตัวต้นไม้นะมีต้นไม้อะไรเนี่ยมีเงินแต่คุณดูตัวต้นไม้เนี่ยเป็นหน้าคนเป็นรูปคนก็เหมือนมีพลังของเทพ มีพลังของเทพเนี่ยคือต้นไม้เนี่ยคุณท่านนี่เหรียญนะเงินอยู่ข้างหลัง มีพลังของเทพเหมือนเทพอันเนี้ยมีเขาถือเหรียญไว้ให้คุณ คุณทำดีคุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับโชครับลาภเป็นชะตาชีวิตของคุณคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยธรรมดาวันนี้ดีวันนี้ไม่ดีวันนี้ดีวันนี้ไม่ดีชะตาชีวิตเป็นเงี้ยแต่วันนี้เป็นวันดีของคุณนะ เป็นวันดีของคุณถ้าคุณทำที่ถูกที่ควรที่บอกว่าให้ไหว้นี่คุณไม่ใช่ว่าพอไหว้เจ้าที่คุณจะถูกหวยไม่บางทีไม่เกี่ยวกับเรื่องการถูกหวยนี่อะไรแต่ทำให้คุณทำมาหากินขึ้นขายของขึ้นหรือว่า ทำงานอะไรก็จะจับเป็นเงินเป็นทองเป็นคนเหมือนเงินทองจะไหลมาเทมาถ้าคุณเส้น คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางแม้แต่คุณไม่เห็นต้นไม้แต่นี่เหมือนเจ้าที่เจ้าทางเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ คุณไหว้ที่ เคยบอกไว้คนเกิดวันพุธเนี่ยพยายามตั้งน้ำไว้ในบ้านชีวิตคุณจะได้อุดมสมบูรณ์เพราะคุณมีเคราะห์กับกรรมเกิดมานะคนเกิดวันพุธคุณตั้งน้ำไว้ให้เทวดาเวลาเขาลงมาหามาเยี่ยมเนี่ยคุณจะได้มีน้ำให้เขากินให้เชื่อเหอะทำเรื่องนี้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นถ้ารู้ถ้าดีก็ บอกหมอมั่งนะคะรู้สึกว่าของคุณเนี่ยไพ่ของคุณเขาบอกว่าเทพคุมคุณอยู่นะคะของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ8เหรียญคนเกิดวันพฤหัส คุณมีเงินด้วยการกระทำของตัวเองเงินคุณจะได้มาจากการน้ำพักน้ำแรงของคุณตัวคุณเองนะคุณมีสิ่งที่เก็บแล้วไม่บอกใครมีสิ่งที่ซ่อนเร้นมีสิ่งที่อยู่ในใจนะน่ะเนี่ยเหมือนหญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ใต้เงาจันทร์เหมือนแฝงความทุกข์ความ มีหลายอย่างแล้วก็คุณบางครั้งคุณก็เป็นเหมือนพระ นักธรรมหรือนัก เหมือน เข่งในศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณเหมือนต้องขอพร ต้องอะไรมีเรือสีประจำตัวตอนนี้คุณอยู่ด้วยความสงบนะคะคุณอยู่ด้วยความสงบคุณ มีความลับเรื่องลับๆที่คุณไม่บอกใครอะไรใครอ่ะคุณถึงจะคุณจะมีเงินในพื้นฐานจะมีเงินคุณจะทำงานทำเงินสำเร็จด้วยตัวของคุณเองแต่คุณก็มีสิ่งที่ซ่อนในใจคุณเหมือนว่าคุณต้องพูดเนี่ยมีฤาษีอยู่อย่างนี้ความหมายถึงคุณความลับของคุณเนี่ยคุณจะพูดได้ปรึกษาได้ระบายได้กับเทพขอพรจากเทพขอเหมือนว่ามีเหมือนเป็น ชายบาปหญิงบาปที่ทำเรื่องไม่ดีไว้แต่ก็ไม่กล้าเปิดปากให้ใครนะ เหมือนว่า ไม่รู้จะระบายอะไรขอโทษขออะไรก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหมายถึงคุณไม่ได้ขอกับพระแต่คุณขอกับฤาษี ฤาษีนี่หมายถึงมาทางเทพนะคะคุณเหมือนว่าให้แก้เคราะห์กรรมให้ทีอะไรให้ดีทั้งชะตาชีวิตของคุณก็ดีแต่คุณเป็นคนมีทุกข์ทางใจนะคะการงานคุณทำงานไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรก็มีความสำเร็จให้การงานคุณทำอะไรถ้าเผื่อคุณเชื่อคุณเคารพเจ้าที่เจ้าทางคุณก็มีความสำเร็จไม่ติดไม่ขัดเจรจา อยากได้อะไรอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อทำอะไรในวันนี้คุณทำได้เป็นวันที่ไม่มีอันตรายไม่มีอะไรเพราะมี ฤาษีอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะวันนี้ก็ถ้าจะถามก็เป็นวันดีในเมื่อมีตั้ง8เหรียญทำงานด้วยตัวเองทำเสร็จทำได้เนี่ยโอ้โหก็เยอะอะ ทำด้วยตัวเองเงินถึงไม่ได้ไม่มันจะไม่ได้ด้วยทางโชคทางลาภแต่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแต่สิ่งที่คุณมีทุกข์ใจอะไรอยู่เนี่ยคุณก็เหมือนว่า บางครั้งก็จะต้อง ทำด้วยการขอถ้ามันเป็นทุกข์หนักๆก็ขอขมาลาโทษอะไรอย่างนี้มันก็จะหายไปได้นะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่สับไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ สามคทา เหนื่อยหนักนะการงานคุณเหนื่อยคุณหนักเลยสามเนี่ยคุณตัดสินใจไม่ถูกคุณเหนื่อยคุณหนักการงานแต่คุณก็มีชีวิตมีความสุขได้กับครอบครัวและคู่ครองนะคะมีความสุขกับคนที่คุณรักหรือว่ามันบางทีความเหน็ดเหนื่อยแต่คุณนึกถึงเรื่องคู่ครองหรือความรักในครอบครัวนึกอะไรแล้วแต่คุณก็นึกถึงคนที่คุณรักคุณก็มีชีวิตได้มีความสุขถึงคุณจะเหน็ดจะเหนื่อยแต่คุณก็ยังมีสังคมยังสังสรรค์ได้นะคะคุณมีความสุข อุปสรรคของคุณที่คุณสู้อยู่ตอนนี้ มันเหนื่อยถึงจะไม่เป็นดาบนะแต่เป็นไม้เท้าเป็นคทาคุณอุปสรรคอยู่เนี่ยตอนนี้ของคนเกิดวันศุกร์นะ การงานของคุณเนี่ยมันมีเมฆบอกบัง คทาคือการงานมีเมฆบอกมีเมฆหมอกบังเหมือน จะวิ่งเข้าหาตัวคุณแต่ยังไม่ถึงให้คุณต้องสู้แล้วเขาก็มีเหมือนสายฟ้าลงมาแล้วแต่ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นทางใดที่ป้องกันที่ทำให้ได้คุณก็ทำเพราะว่ากำลังจะมีสิ่งที่แบบมาทำให้คุณ มีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาเพราะมันมีสายฟ้าแลบมาอยู่ด้วยลงกับพื้นเนี่ย นะของคนเกิดวันศุกร์นะเหนื่อย เหนื่อยแต่บางครั้งคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วอบอุ่นนะเป็นอยู่ใครอยู่ด้วยแต่คุณก็มีความอบอุ่นเข้มแข็งให้เขาแต่คุณชีวิตคุณเนี่ยเหมือนชีวิตเนี่ยมันจะก้าวผ่านไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้เป็นแม่บ้านไม่มีผู้นำคุณเป็นผู้นำใครเนี่ยชีวิตคุณมีอุปสรรคหรือว่าคุณเลี้ยงตัวคุณเองอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยชีวิตคุณก็การงานของคุณเนี่ยเหมือนมีอุปสรรคอยู่ดีๆนะทำงานเคยอยู่สุขทำงานอยู่ดีๆก็มีปัญหาขึ้นมาในปัญหาเนี่ยมันมีแบบเมฆบอกเมฆหมอกมันเหมือนปัญหากรรมเหมือนกรรมหรือศัตรูที่เรามองไม่เห็นตัวเองแต่คุณก็ชะตาของคุณสามคทาเนี่ยเป็นการงานที่คุณทิ้งไว้ข้างหลังสองอันคุณฟ้ามาหนึ่งอันในบางครั้งคุณก็ทำทางที่ผิดบางครั้งคุณก็ทำที่ถูกแต่คุณก็สู้ไปได้อะไรไปได้ด้วยตัวคุณเองเหมือนเป็นคนสองหน้าเป็นของสองจิตใจความทุกข์ก็ไม่บอกใครอะไรอย่างนี้นะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต้องฝ่าฟันชีวิตนะชีวิตแบกภาระชีวิตต้องฝ่าฟันไม่ว่าจะ คลื่นลมสายฝนเนื้ออะไรแล้วแต่คุณฝ่าฟันเมฆหมอกฝ่าฟันแต่คุณฝ่าฟัน สู้อดทนมันถึงที่สุดของคุณแล้วก้าวคทาเนี่ยคุณแบกมาเต็มที่งานคุณจะมีความสำเร็จคุณจะต้องฝ่าฟันทางที่คุณเดินมันไม่เรียบนะทางที่คุณเดินเนี่ยมันไม่เรียบเลยมันขรุขระมันต้องลุยทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทั้งลุยทั้งเหยียบคุณชีวิตคุณต้องฝ่าฟันไป ให้ได้แต่คุณก็มีพลังพิเศษนะ มีพลังพิเศษถึงคุณชีวิตคุณจะฝ่าฟันไปได้คุณก็มีเหมือนราชามีพาหนะสองตัวคือมีพลังงานที่จะต้องมาช่วยคุณน่ะให้คุณผ่อนแรงให้คุณไปได้ให้ความสำเร็จจะเหมือนคุณจะได้ไปทางลัดเหมือนอยู่คุณลุยลุยอยู่ดีก็อยู่ดีก็ มีม้าอันนี้ที่สิ่งดีเด่นคือจะต้องเปลี่ยนคุณดูมีปีกกันนะ สิ่งที่มีปีกเนี่ยมันมีสิ่งที่จะต้องให้ช่วยมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนมีกรรมเทศอ่ะเหมือนคุณจะได้พบคนที่ ช่วยคุณหรือว่าจะเป็นเรื่อง ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวเนื้ออะไรแล้วแต่ก็เหมือนคุณจะได้กำลังชีวิตกำลังมีปัญหาแต่มีคู่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ย ของคุณน่ะจะเป็นใครจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรแล้วแต่ชีวิตคุณมีปัญหาอุ้ยมันสะดุดมากๆแล้วมันจะไม่ไหวแล้วอยู่ดีก็ มีม้ามาให้นั่งทำพาคุณไปถึงเส้นชัยสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ8ถ้วยนะ8ถ้วย เหลือ2ถ้วยที่ดีนะ มืดมนใน8ถ้วยของคุณเนี่ยความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณคุณจะทำตัวคุณให้มีความสุขหรือจะทำตัวคุณให้มีความทุกข์อยู่ดีๆคุณล้มไปเสีย6ถ้วยที่จะอยู่ว่าความสุขน้ำมันจะได้ล้นถ้วยนี้อะไรคุณก็คือคุณสร้างความทุกข์ให้ตัวคุณเองคุณหันหลังให้ความสุขเพราะสิ่งที่ว่าคุณเดินหันหลังคุณมองไปเนี่ยมองสิ่งที่ล่อเนี่ยตอนนี้เหมือนพระจันทร์มันมืดดวงมันมืดเหมือนชะตาชีวิตมันมาแห่งเนี่ย มันมาดูคุณดูมันมาเหมือนชะตาทำให้ชีวิตคุณพลิกคุณพาคุณหันไปมองคุณไม่หันกลับมามองเนี่ยสิ่งที่ให้ความสุขเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆคุณก็ล้มเพราะอารมณ์เขาถึงได้บอกว่า คนเกิดวันเสาร์นะอย่าทำลายสิ่งที่ดีของตัวอย่าให้มีความอดทนถึงจะลำบากยากแค้นถึงจะเดินมาอย่างเงี้ยแต่คุณชีวิตคุณจะดีจะมีสิ่งที่มาช่วยคุณอย่าทำลายความสุขอย่าทำลายความอุดมสมบูรณ์ของคุณเนี่ยคุณล้มถ้วยหมดเลยน้ำที่จะได้นั่นเหลือ2ถ้วยคุณมองไปข้างหน้าเห็นไหมเพราะว่าพอคุณล้มแล้วชีวิตคุณเดินไปเนี่ยมีแต่ความมืดแม้แต่แสงอาทิตย์ก็ยังมีสิ่งมาเบียดมาบังนะใครถ้าจะไปเจอของใครคน ดวงของคนเกิดวันเสาร์คนไหนจะทำอะไรจะอะไรจะตัดสินใจแบบไหน ขอให้รอบคอบนะคะ เพราะว่า คุณล้มถ้วยที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ คือน้ำคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ของคุณใน6ถ้วยคุณล้มไปนะที่จริงอ่ะคุณจะมีความสุขที่ล้นเหลือ8ถ้วยเนี่ยคุณทำความสุขด้วยตัวของคุณเองทำความสำเร็จด้วยตัวคุณเองคุณกลับหันหลังและคุณเหลือไว้2ถ้วย2ถ้วยคุณเดินหันหลังคุณมุ่งหน้าไปข้างหน้าคุณคิดว่าไปข้างหน้าอะไรจะดีตอนนี้แม้แต่อาทิตย์พระอาทิตย์ยังไม่ส่องให้คุณเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ชีวิตอย่างตั้งสตินะคนเกิดวันเสาร์วันนี้วันเดียวนะคะ ใช้ชีวิตอย่าตัดสินใจ คุณจะตัดสินใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่าตัดสินใจวันนี้ รอพรุ่งนี้วันคุณอาจจะเปลี่ยนใจอะไรก็ได้นะเพราะว่าทางที่คุณเดินไปนี่คือพระอาทิตย์ทรงกฎคือว่าเนี่ยมีแสงอาทิตย์แต่บัง มีพระจันทร์มาบังมีเมฆมาบังอะไรอย่างเงี้ยทำให้ฉายแสง ไม่ได้มากมันก็ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ขอให้รอบคอบวันนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องเซ็นสัญญาไม่ต้องตัดสินใจอะไรอยู่แบบเฉยๆวันนี้ไม่ให้ทำอะไรอยู่แบบตั้งสติ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันดีของคุณนะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ